คราวนี้เรามาดูเรื่องการวางแผนการเงินกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าไหนๆโค้ชมาแล้วเราอยากจะให้เริ่มเลยสำหรับใครที่
ฮะ ครับ
ไม่เคยวางแผนการเงินมาก่อนเลยใครที่ทำงานอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ
ลองบอกแผนในการวางแผนการเงินหน่อยว่าควรจะต้องเตรียมตัวไงบ้าง
Club Inspired Day. Club Inspired Day.
ใครที่ทำงานอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ
ลองบอกแผนในการวางแผนการเงินหน่อยว่าควรจะต้องเตรียมตัวไงบ้าง
อยากให้มอง3เรื่องใหญ่ๆ
ครับ
การวางแผนการเงินเรื่องแรกคือสภาพคล่องมันเป็นหัวใจเลยว่าถ้าสภาพคล่องเราไม่ดีสภาพคล่องคือมีเงินพอใช้อะมันไม่พอใช้มันก็จะเป็นเรื่องที่เป็นปัญหามากเลยนะครับฉะนั้นถ้าวันนี้ใครที่เงินปริ่มๆหรือไม่พอใช้สิ่งที่เราควรทำมากๆเลยก็คือการนั่งทำตัวเลขรายรับรายจ่าย
นั่งทำนี่คือต้องแบบนั่งเขียนเลยป่ะ
เขียนเลยครับต้องเขียนเลยคือต้องบอกว่าสมองเราเนี่ยทำงานผิดตลอด เรื่องเงินนะ
<laughs> จริงเหรอ
จริงครับอย่าไปบวกอะไรในหัว นะ
เขียนออกมาให้มันเห็นเป็นตัวเลข
ยกตัวอย่างง่ายๆพวกเราน่าจะเห็นเวลาเราไปซื้อโทรศัพท์ครับ
ครับ
เราเห็นโทรศัพท์40,000อุ้ยแพง
ครับ เออ
จ่าย 40,000 แล้วไม่กล้าจ่ายอู้กำลังจะเดินออกพอดีเลยเจอป้าย 0% 10 เดือน
โอ้ยชอบละเอา
เกิดมาเพื่อเราโดยเฉพาะ
เดือนละ 4,000
เดือนละ 4,000 เกิดมาเพื่อเราโดยเฉพาะสมมติว่าเราเงินเดือน 30,000 ทำไมเงินเดือน
ครับ
30,000 มันจะผ่อนของ 4,000 ไม่ได้วะ
เออ
แล้วว่าแล้วก็ส่งบัตรให้รูดไปเลยใช่ไหมจริงๆอะคำถามมันผิด
ครับ
เงินเดือน 30,000 ทำไมจะผ่อนของ 4,000 ไม่ได้คำถามผิดที่ถูกคือเงินเดือน 30,000 น่ะเคยเหลือเดือนละ 4,000 หรอ
เออ ใช่พอไหม
ใช่ไหมเป็นสมองมันทำงานผิดเสมอ
เออ
มันอาจจะไม่เคยเหลือเดือน 4,000 ก็ได้
ก็ไม่เคยเหลือเดือนละ 4,000 ไงแต่ว่าเราตอนเรารูดอะสมองเราเทียบอย่างนี้ว่าเราเงินเดือน 30,000 ทำไมจะผ่อนของ 4,000 ไม่ได้จิ๊บจิ๊บ
ต้องได้ต้องได้เออ
เออ
ใช่ไหมพอโค้ชหนุ่มคว้าแขนบอกเอ้ยเคยเหลือเดือนละ 4,000 เหรอ
เออขอคิดใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอเคเอาเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะประหยัดละกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปสัญญากับตัวเองซึ่งทำไม่ได้
อา ทำไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นตัวเลขการเงินเนี่ยอยากให้เขียนลงไปให้เห็นเลยครับว่าคือจริงๆเข้าใจคำนี้ครับเขาบอกว่าเวลาที่เราทำบัตเจ็ตเนี่ยเวลาเราเขียนตัวเลขลงไปว่าค่ากินเท่านี้ค่าเดินทางเท่านี้ซื้อของให้ตัวเองเท่านี้
ครับ
มันคือการ จัดลำดับความสำคัญในชีวิตเรา
อันนี้สำคัญไหมอันนี้ควรจะจ่ายไหม
ใช่เราตัดออมให้ตัวเองนิดนึงกินใช้เท่านี้เนี่ย ถ้าเราเอาแพทเทิร์นของแต่ละคนมาวางเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
มันจะเป็นการบอกเลยว่าคนแต่ละคนให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากน้อยบางคนอาจจะเป็นเรื่อง การกินใช่ไหมการทานอาหารบางคนอาจจะเป็นเรื่องซื้อของให้ตัวเองอะไรต่างๆไม่เป็นไรมันไม่มีความจำเป็นจะต้องเหมือนกันแต่สุดท้ายพอทำบรรทัดสุดท้ายปุ๊บมันต้องไม่ติดลบ
ครับ อันนี้คือข้อแรกเลยต้องมีสภาพคล่อง
ใช่ สภาพคล่องแปลว่ามีกินมีใช้มีเหลือเก็บนะเก็บมากเก็บน้อยไม่เป็นไร
ครับ
พอเรามีเหลือเก็บเดือนนี้เหลือเก็บเดือนต่อไปเหลือเก็บมันจะเริ่มพอกพูนขึ้นบางทีมันจะกระโดดจากสภาพคล่องมาเปลี่ยนคำถามใหม่ละ มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งเราจะเอาไปทำอะไรดี
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะคิดเรื่องของการเอาเงินไปต่อยอด
ครับ
นะครับโดยปกติแล้วเวลาเราจะต่อยอดเนี่ยนะครับก็แล้วแต่แต่ละคนก็อาจจะมีแผนที่มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ในขณะที่จะต่อยอดเนี่ยอยากให้เผื่ออีกเรื่องหนึ่งไว้คือความเสี่ยง เพราะว่าชีวิตเรามันอาจจะมีบางช่วงบางจังหวะที่รายได้มันไม่วิ่งเข้ามาเหมือนเดิม
ครับ
บางคนอาจจะโชคร้ายไปถึงขั้นตกงานนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวางแผนการเงินทำงบการเงินเสร็จปุ๊บจัดสรรตัวเลขให้กับการออมสักหน่อย
ครับ
นะครับในส่วนของการออมตรงนั้นเผื่อไว้เป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
อืม
ถ้ายังคิดไม่ออกก็จะเอาไปลงทุนอะไรใหญ่โตเพราะเรายังไม่เก่งเรื่องการลงทุนมากขอให้เรามีเงินสำรองไว้สักหน่อยหนึ่งว่าถ้าเกิดเดือดร้อนอะไรขึ้นมาเราไม่ต้องยืมใครเนี่ย
อืม
วันนี้มันดีมากแล้วนะ
สบายมาก
ดีในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยไปศึกษาต่อยอดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสภาพคล่องคือหัวใจเลย
ครับเราควรจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเท่าไรครับ
6 เดือนยังพออยู่นะ
6เดือนสำหรับ6 เดือนของอะไรอะ
6 เดือนเหรอ 6 เดือนของเงินเดือนเลยแหละ
ของค่าใช้จ่าย
เอาของค่าใช้จ่าย
6 เดือนของค่าใช้จ่าย
ครับ เพราะว่ามีบางคนรายได้เขาอาจจะ3 4 5 หมื่นแต่ว่าเขากินแค่เดือนละ
เออ
20,000 เพราะเอาคิดก็ไปคิดเลขที่ 20,000
เพราะฉะนั้นต่อเดือนเนี่ยเขาค่าใช้จ่าย20,000
20,000 คูณ 6 ก็ 120,000
เข้าไป
120,000
นี่คือ
ค่อยๆทยอยเก็บไป
เงินสำรองฉุกเฉิน
เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินใช่ครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยอย่างเช่นช่วงโควิดก็ยังเห็นอยู่ว่า
6 เดือนพอ
พอคนบางคนถูกลดเงินเดือนลงไป
อืม
นะครับเงินสำรองตรงนี้ค่าใช้จ่าย6 เดือนตรงนี้เนี่ยมันก็พอทำให้เรามีเวลา set up อะไรใหม่คิดหาหนทางใหม่นะครับ6
ครับ
เดือนยังโอเคอยู่ครับ
อืม
เมื่อกี้3ข้อนี้ครบยังอ่ะสภาพคล่อง
สภาพคล่องอันที่2ก็คือความมั่งคั่ง
ครับ
มั่งคั่ง
ต่อยอดเอาเงินหาทางไปต่อยอดนะครับอันที่ 3ก็คือความเสี่ยง
อาโอเค อ๋อก็คือครบแล้ว 3ข้อ
ก็พวกเงินสำรองนะครับแต่ถ้าจะขยับไปได้อีกหน่อยนึงก็อาจจะมองเรื่องของการ ซื้อประกันหรืออะไรต่างๆเพื่อชดเชยความเสี่ยงไว้หน่อยก็ดี
Club Inspired Day. Club Inspired Day.